อืดอ่ะ ออก มาหานมมาพ้อดอกเจ้าตัวน้อย เบ้ง จับดูสิ จับลูกมัน
จับได้อยู่เนาะ
ได้
ให้จับ
เออ จับเข้าไปใส่นม
Oh my God.
มันไม่เห็นนมหรอก ดึงมาเห็นนม เบ่งอืด เอ้า ตัวไหนออก
มันหาเจอแล้ว โอ้แมน
ดูดเป็นแล้วเนาะ เอาเบ่งลูก อืด ออกมาแล้ว ตัวนี้เหมือนแม่
มุย มันออกแล้วไหมเนี่ย
ออกแล้วนั่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ ลูกข่อยหลานข่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาแล้วค่ะ ตัวที่สองเนี่ย อืดอ่ะ ออก มาหานมมาพ้อดอกเจ้าตัวน้อย เบ้ง จับดูสิ จับลูกมัน
จับได้อยู่เนาะ
ได้
ให้จับ
เออ จับเข้าไปใส่นม
Oh my God.
มันไม่เห็นนมหรอก ดึงมาเห็นนม เบ่งอืด เอ้า ตัวไหนออก
มันหาเจอแล้ว โอ้แมน
ดูดเป็นแล้วเนาะ เอาเบ่งลูก อืด ออกมาแล้ว ตัวนี้เหมือนแม่
มุย มันออกแล้วไหมเนี่ย
ออกแล้วนั่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ ลูกข่อยหลานข่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาแล้วค่ะ ตัวที่สองเนี่ย